ศรัทธาวาจาสิทธิ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์สุดระทึก เมื่อนายตำรวจศิษย์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ถูกรุมยิง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ อภินิหารหลวงพ่อเงิน เมื่อเดือนมีนาคม พอศสองพันห้าร้อยสอง หลวงพ่อเงินเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยรถยนต์กับพลตำรวจเอกสิริคชหิรัญ อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านที่มีความเคารพนับถือหลวงพ่อเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะย้ายไปรับราชการที่ไหน ณ จังหวัดใด เป็นต้องนิมนต์หลวงพ่อให้ไปเที่ยวทุกครั้ง พลตำรวจเอกสิริและหลวงพ่อเงิน เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงบ้านตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่เลวร้าย และคาดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะมีคนร้ายประมาณสิบคน กำลังปล้นรถเมล์อยู่ข้างหน้ารถของพลตำรวจเอกสิริ ซึ่งรถของพลตำรวจเอกสิรินั้นก็วิ่งไปด้วยความเร็วตามปกติ และหาทราบไม่ว่าที่นั่นเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ พวกคนร้ายหันมาเห็นรถของพลตำรวจเอกสิริ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้ามาจับกุมพวกเขา จึงใช้ปืนสั้นและปืนยาว ระดมยิงสกัดกั้น กระสุนปืนของพวกคนร้ายถูกกระจกหน้ารถและหม้อน้ำแตกกระจาย คนในรถที่ประสบอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ก็ต่างตระหนกตกใจ ก้มกราบหลวงพ่อเงินที่นั่งสงบอยู่ และร้องขอให้หลวงพ่อช่วย กระสุนปืนนับสิบกระบอกที่คนร้ายยิงมานั้น ไม่ต้องผิวกายผู้ใดเลย แต่โชคร้ายก็ยังพัดกระหน่ำคนในรถของพลตำรวจเอกสิริซ้ำสอง ในเที่ยวกลับจนได้ กล่าวคือเมื่อพลตำรวจเอกสิริพาหลวงพ่อกลับจากเชียงใหม่ หลังจากเสร็จธุระแล้ว ขณะที่รถวิ่งพ้นจากเขตอำเภอเถิน อำเภอลี้ เข้ามาถึงเขตจังหวัดตาก ได้เกิดมีการดักยิงกันเกิดขึ้น เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นป่าทึบ สองฟากทางเลย ซ้ำก็ยังมีก้อนหินก้อนโตๆวางเรียงรายริมทาง เหมาะสำหรับเป็นที่กำบังของคนร้ายอีกด้วย พอรถวิ่งมาถึงบริเวณนั้นหมู่ทรชนก็กรูกันออกมาจากที่กำบัง นั่นก็คือโขดหินที่เรียงรายข้างถนนนั่นเอง และร้องตะโกนบอกให้คนขับหยุดรถ เมื่อรถไม่ยอมหยุด พวกมันก็ยิงกระสุนเข้าใส่ หมายวอดวายชีวิตทั้งคัน พลตำรวจเอกสิริกับภรรยาเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็กระโดดออกจากรถทันที และได้ยิงโต้ตอบแบบไม่คิดชีวิต ส่วนคนอื่นที่มีปืนก็ช่วยยิงต่อสู้ด้วย เหตุการณ์อลหม่านอยู่ประมาณสิบนาที เสียงปืนก็สงบลงผลจากการต่อสู้กันในครั้งนั้นฝ่ายคนร้ายจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ไม่มีใครทราบ เพราะพวกมันหายเข้าไปในป่าข้างทาง แต่ฝ่ายของพลตำรวจเอกสิรินั้นมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือคุณนายอรุณสุจริตจิต คุณนายอรุณนั้นร้องครางครวญด้วยความเจ็บปวด โดยโดนกระสุนเข้าที่รักแร้ใกล้หัวใจซึ่งในรถนั้นก็มีหลวงพ่อเงินนั่งมาด้วยและท่านก็เป็นคนคอยปลุกปลอบใจตลอดทางในการนำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเองเมื่อถึงโรงพยาบาลจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้รีบนำเปลมาหาคนเจ็บขึ้นนอนบนเตียง พอรู้ว่าใครเป็นใครทั้งนายแพทย์และพยาบาลก็พากันกุลีกุจอให้ความช่วยเหลือเป็นการด่วนโดยส่งคนเจ็บเข้าห้องผ่าตัดทันทีณห้องผ่าตัดใหญ่ห้องนั้นคุณนายอรุณขอนิมนต์หลวงพ่อให้เข้าไปยืนดูด้วยและนิมนต์หลวงพ่อให้ไปยืนบนเหนือศีรษะของตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจอยู่ด้วยนายแพทย์นำเครื่องมือเข้าห้องผ่าตัด พลางปลอบใจให้คนไข้ใจดีๆแล้วนางพยาบาลก็ช่วยยกแขนซ้ายของคุณนายที่หนีบไว้แน่นออกจากแขนแยกจากกายลูกกระสุนที่แนบติดกับเนื้อของคุณนายก็ตกลงมามีรอยไหม้เกรียมตรงซอกรักแร้นิดเดียวนอกนั้นหาบาดแผลแทบไม่เจอทั้งนายแพทย์และนางพยาบาลรวมทั้งคนป่วยก้มลงกราบหลวงพ่อเงินเกือบจะพร้อมกันและหลวงพ่อก็ต้องเสียพระเครื่องในย่ามอีกหลายองค์เลยทีเดียวเพราะทั้งนายแพทย์ นางพยาบาลหรือคนเจ็บคนป่วยในนั้นต่างก็มาขอของดีของหลวงพ่อนั่นเอง อีกหนึ่งเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ตอนเสือจันทร์ เสือจันทร์ชื่อเดิมว่า นายลูกจันทร์ เกิดที่บ้านดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมพ่อตายแม่ยากจน พออายุได้สิบสองปีแม่ก็พาไปฝากไว้กับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมให้ช่วยเลี้ยงดูและยกให้เป็นบุตรบุญธรรมในเวลาต่อมา หลวงพ่อเงินท่านเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจนกระทั่งเติบใหญ่ หลังจากแม่เสียชีวิตตามพ่อไป นายจันก็กราบลาหลวงพ่อเพื่อกลับไปทำนา แต่บังเอิญว่าควายที่ใช้ทำนาเกิดตายตามแม่ไปอีก นายจันจำต้องหาควายตัวใหม่ เพื่อเอามาใช้งาน ในขณะนั้นเงินก็ไม่ค่อยจะมีจะไปขอหยิบยืมหลวงพ่อก็ไม่กล้า พอดีนายจัน มีเพื่อนรักในสมัยวัยรุ่น ได้เดินทางมาหาที่บ้าน เพื่อนคนนี้เคยอาศัยอยู่ที่วัดดอนยายหอมด้วยกัน ต่อมาย้ายตามญาติไปอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนมาหาเที่ยวนี้ดูล่ำซำใส่เสื้อผ้าสีสันสวยงาม มีเงินติดตัวอีกไม่ใช่น้อยๆนายจันคิดว่าเพื่อนน่าจะพอมีทางช่วยเหลือเรื่องควายได้ จึงไปปรึกษาหารือกับเพื่อน เพื่อนว่าถ้าอยากได้ควายให้ไปหาที่สุพรรณด้วยกัน แล้วจะหาให้นายจันจึงตอบตกลงก่อนออกเดินทางตอนเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น นายจันได้นำพระเครื่องเนื้อดินปางสิบทัศ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม กับปืนพกขนาดสิบเอ็ดมม ของหลวงพ่อติดตัวไปด้วย พอถึงบ้านเพื่อนที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็ตั้งวงกินเหล้าคุยถึงเรื่องเก่าๆขณะกำลังนั่งคุยกันอยู่เพลินๆก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อของเพื่อนนายจัน เสียงดังเฉียบขาดมาจากด้านล่างเพื่อนนายจันถึงกับสะดุ้ง และรีบชะโงกหน้ามองลงไปดู พอเพื่อนเห็นเจ้าของเสียงก็หล่นลานรีบลงไปหาทันทีตอนเพื่อนกลับขึ้นมาเรือนก็มีชายฉกรรจ์จำนวนสามคนเดินขึ้นมาด้วยโดยหนึ่งในสามคนนั้นเป็นชายวัยกลางคนผิวดำ ร่างกายใหญ่โต มีหนวดเครายาวเฟิ้มแววตาดุดัน แกมีอายุอานามประมาณห้าสิบปีกว่าๆเป็นผู้มีตบะมหาอำนาจจนรับรู้ได้โดยไม่ต้องบอกอะไร ภายหลังทราบว่าเป็นมือขวาของเสือฝ้ายแห่งเมืองสุพรรณบุรีพอเขาเห็นนายจันแกก็ถามว่าเป็นใครมาจากไหน นายจันตอบว่ามาจากบ้านดอนยายหอมนครปฐม กำลังมาหาควายจะเอาไปไถนา ชายคนนี้เป็นหัวหน้าออกอาการเกรี้ยวกราดตวาดดังลั่นว่า มึงเป็นแค่คนธรรมดาแต่เสือกมาอยู่กับหมู่โจรปล้นควาย มึงจะพาพวกกูชิบหายกันหมดแม้นเพื่อนของนายจันจะพยายามพูดจาโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมหัวหน้าอย่างไร ก็ไม่เป็นผล แกไม่ยอมท่าเดียว แกยืนยันว่าจะฆ่านายจันให้ได้ เพื่อนนายจัน จึงรับรองอย่างแข็งขันบอกนายจันเป็นคนไว้ใจได้ หัวหน้าโจรจึงโอนอ่อนผ่อนตามและยอมให้โอกาส กูจะไม่ฆ่ามัน แต่จะให้โอกาสเพื่อนมึง มันต้องมาดวลปืนกับกู หากมันรอดไปได้ให้ถือว่าเราเป็นพวกเดียวกัน แต่ถ้ามันตายเรื่องวันนี้ก็ให้มันจบลง หากมันเป็นคนขี้ขลาดตาขาวไม่กล้าสู้ กูก็จะฆ่ามันเสียให้ตายกลายเป็นผีบัดเดี๋ยวนี้ นายจันพอได้ยินคำนี้ ถึงกับขนหัวลุก ร้อนเนื้อร้อนตัวเผาๆ เหงื่อเม็ดเป้งผุดขึ้นมาเต็มหน้า แกคิดในใจว่าอย่างไรเสียก็คงหนีไปไม่พ้น หากจะไม่รับคำท้า ก็จะโดนฆ่าตายเสียเปล่าๆ จึงตอบตกลงว่าจะดวลปืนด้วย แกคิดว่าอย่างน้อยๆ ก็ยังคงมีทางรอดแม้จะริบหรี่ก็ตาม หัวหน้าโจรว่ายิงไกลๆไม่มัน ให้กอดคอเอาปืนจ่อหน้าอก นับสามแล้วเหนี่ยวไกพร้อมๆกันจะมันกว่า ส่วนกติกาการดวลในครั้งนี้ให้ใช้กระสุนได้คนละนัดเท่านั้น นายจันเข้าไปในห้องก่อน หยิบเพียงพระปางสิบทัศของหลวงพ่อเงินออกมาอาราธนา แล้วบอกเล่าเก้าสิบ กับหลวงพ่อผ่านพระองค์นี้ว่า หลวงพ่อครับ ยามนี้ ลูกถึงคราวคับขัน จะโดนมันฆ่าเสียให้ตายกลายเป็นผี ขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ช่วยให้ลูกรอดตายจากคมกระสุนด้วยเถิด ว่าเสร็จ ก็นำพระใส่กระเป๋าเสื้อแล้วหยิบปืนพกขนาดสิบเอ็ดมม ออกมาตรวจสอบก่อนขึ้นลำ พอแกออกมาจากห้อง แกก็บอกหัวหน้าโจรหนวดเฟิ้ม ว่าตนพร้อมแล้ว ทั้งคู่จึงกอดคอกันแล้วนับสาม ก่อนเหนี่ยวไกยิง ปรากฏว่า มีแต่เสียงเหล็กกระแทกดังแชะแชะ ปืนยิงไม่ออกทั้งคู่ หัวหน้าโจรคราวเฟิ้มร้องตะโกนเสียงดังลั่นว่า สะใจเว้ย เจอคนจริงจากดอนยายหอมเขาแล้ว มามาพวกเรากินเหล้าฉลองกัน ครั้นถึงวันรุ่งขึ้น นายจันก็ติดตามหัวหน้าโจรคราวเฟิ้ม ไปที่ซุ้มโจรเสือฝ้าย เสือฝ้าย พอเห็นหน่วยก้านของนายจันก็เกิดถูกชะตาพึงพอใจ จึงชักชวนให้เข้ามาอยู่เป็นลูกน้อง ส่วนตัวนายจันเองไม่มีพันธะใดๆ ลูกเมียก็ไม่มี พ่อแม่ก็ตายกันหมดแล้ว สำหรับที่นาทำกินนั้น ก็ใช่ว่าจะเป็นของนายจัน เพราะเป็นที่นาเช่าเขา นายจันจึงยินยอมพร้อมใจ เข้าเป็นลูกน้องของเสือฝ้าย โดยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ คุมกองโจรหน่วยย่อย คอยระวังหลัง ตอนที่เสือฝ้ายปล้น เสือฝ้ายยังได้แต่งตั้งนายจันให้เป็นเสือจัน มียศเป็นนายร้อยพร้อมดาวประดับบ่าสามดวง และนี่ก็เป็นอภินิหารหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม